สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงผู้เล่นคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็น What if ที่ยิ่งใหญ่มากๆของ NBA ครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ชื่อของเขาไม่ใช่ใครครับ คนคนนั้นก็คือ Brandon Roy นั่นเอง และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับ รวมถึงถ้าใครรักการสะสมการ์ดนักบาสนักบอลหรือว่า figure เนี่ยครับ ก็สามารถเข้าไปดูใน Moon Star Shop ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ด้านล่างใต้ description นี้นะฮะ แล้วก็ถ้าใครจะซื้อเนี่ยนะฮะ อย่าลืมนะครับใช้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ได้เพียงแค่บอกโค้ด DBCB ให้ทางร้านไปนั่นเองนะครับ อย่าลืมไปช่วยอุดหนุนทางร้านที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับทางด้านช่องของเราด้วยนะครับ ในวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับ ทางด้าน Brandon Roy เนี่ยสามารถติด NBA All-Star ไปได้แล้วถึง สาม ครั้งนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายของวงการ NBA มากๆฮะ เพราะว่าเพียง สอง ปีหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เขาก็ได้ประกาศ retire นะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยภายในปี สองพันสิบสอง ครับ เขาก็กลับมายัง NBA อีกครั้งฮะ แต่ว่าเขาก็เล่นไปเพียงแค่ ห้า เกมเท่านั้น และ ห้า เกมนั่นแหละครับ คือ ห้า เกมสุดท้ายของชีวิตในการเล่นใน NBA ของทางด้าน Brandon Roy ฮะ ซึ่งสิ่งที่มันทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถไปถึงจุดสูงสุดได้ แล้วต้อง retire ก่อนวัยอันควรเนี่ยนะครับ ก็คือการที่กระดูกมันต้องมาเจอกับกระดูกเนี่ยแหละครับ ตรงเข่าซึ่งเป็นเป็นอาการที่บาดเจ็บรุนแรง แล้วก็เป็นเรื้อรังมากๆฮะ เพราะฉะนั้นฮะมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ แล้ววันนี้เราจะไปติดตามชมเรื่องราวของคนคนนี้กันครับทางด้านของ Brandon Roy เนี่ยนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยเขาถูก draft โดย Minnesota Timberwolves ครับ เป็น draft อันดับที่ หก ในปี สองพันหก นะฮะ แต่ว่าภายในคืน draft คืนนั้นเนี่ย สุดท้ายทางด้านของ Portland Trail Blazers กับ Minnesota ก็ได้ทำการเทรดกันครับ จนทางด้านของ Brandon Roy เนี่ยก็ได้ย้ายมาอยู่ Portland นะฮะ ทีนี้ในปีแรกที่เขาเล่นเป็น Rookie Year เนี่ย โอ้โห ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แฟนๆ NBA ทั่วโลกครับ ด้วยการคว้ารางวัล Rookie of the Year ไปได้ โดยมีค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ สิบหกจุดแปด แต้ม สี่ assist สี่จุดสี่ rebound ในการเริ่มเล่นเป็นตัวจริง ห้าสิบห้า นัดนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยทางด้านของ Brandon Roy เองกับ larmacus Aldridge ก็ช่วยกันครับ ช่วยทางด้านทีมพอร์ตแลนด์จนสามารถขยับจาก ยี่สิบเอ็ด ที่เป็นนัดที่ชนะนะครับ ขึ้นมาเป็น สามสิบสอง นัดได้ เพราะฉะนั้นถือว่าเริ่มมีความหวังมากๆนะสำหรับทีม Portland Trailblazer ซึ่งในปีถัดมานะครับ ในปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด เนี่ย ทางด้าน Brandon Roy ครับ ก็ได้ลงเล่นไปถึง เจ็ดสิบสี่ นัดด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวจริงถึง เจ็ดสิบสี่ นัดด้วยครับ ทำค่าเฉลี่ยไปได้ สิบเก้าจุดหนึ่ง แต้มนะครับ ห้าจุดแปด assist แล้วก็ สี่จุดเจ็ด rebound ซึ่งการพัฒนาเรื่องนี้ก็ทำให้เขานะครับ สามารถติด All Star ครั้งแรกของชีวิตไปได้นะฮะ และแน่นอนว่าเป็นเพียงผู้เล่นปี สอง เท่านั้น แต่ก็สามารถติด All Star ไปได้แล้วนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากใช่ไหมหลายๆคนในตอนนั้นเนี่ยเริ่มที่จะจับตามอง Brandon Roy มากๆครับ ทีนี้เนี่ยภายในปีถัดไปครับ ปี สองพันแป ด สองพันเก้า โอ้โห ทางด้าน Brandon Roy ยิ่งฉายความเป็นสตาร์ขึ้นไปใหญ่ครับ ด้วยการกดไปถึง ยี่สิบสองจุดหก แต้มต่อเกมนะครับ รวมอีกถึง ห้าจุดหนึ่ง assist แล้วก็ สี่จุดเจ็ด rebound อีกด้วยครับ ซึ่งในปีนี้แหละครับ ปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ที่หลายๆสื่อเนี่ยเริ่มมองว่าทางด้านรอยนะฮะ คือ top สิบ การ์ดของทางด้าน NBA เลยทีเดียวครับ ถามว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่าในปีนี้เนี่ยเหมือนทางด้าน Brandon Roy ก็พลิกโฉมทางด้านพอร์ตแลนด์ไปเลย ก่อนที่แกจะเข้ามาเนี่ยชนะไปเพียง ยี่สิบเอ็ด นัดใช่ไหม แต่ว่าพอแกเล่นมาเรื่อยๆเนี่ยทางด้านทีมเนี่ยสามารถชนะไปได้ถึง ห้าสิบสี่ นัด และแพ้ไป ยี่สิบแปด นัดเท่านั้น แล้วก็สามารถทะลุเข้ารอบเพลย์ออฟไปได้ฮะ แต่ว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายมากๆ เพราะว่าต้องแพ้ให้กับทางด้าน Houston Rockets ภายในรอบแรกของ Western Conference ไปนะ อ่ะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ปีหน้ายังมี ใช่ครับ ในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ เนี่ยนะฮะ ทางด้านของ Portland โดยการนำของ Brandon Roy เนี่ย ก็สามารถชนะไปได้ถึง ห้าสิบ นัดเช่นกันครับ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถผ่านปราการด่านแรกอย่าง Phoenix Suns ไปได้นะฮะ ก็ต้องตกรอบไปในรอบแรกอีกเช่นเคยครับ หลายๆคนพอฟังมาถึงตอนนี้เนี่ย ถ้าเราจะพลอตกราฟของทางด้าน Brandon Roy ใช่ไหมฮะ ก็คงจะพลอตแบบว่า โอ้โห ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนสักวันหนึ่งเนี่ยนะครับ แกจะกลายเป็น All Star หรือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของลีกภายในไม่ช้า แล้วก็อาจจะสามารถพา Portland Trail Blazers ประสบความสำเร็จก็เป็นได้นะครับ แต่เรื่องของเรื่องก็คือการที่ทางด้านของ Brandon Roy เนี่ยฮะ ต้องประสบพบเจอกับอาการบาดเจ็บเสียก่อนนะฮะ ซึ่งสิ่งที่มันทำร้ายเขามากที่สุดก็คืออาการข้อเข่าเสื่อมเนี่ยแหละครับ อาการบาดเจ็บจริงๆของ Brandon Roy เนี่ยครับ มันเริ่มขึ้นในปี สองพันแปด นะฮะ ซึ่งแกเนี่ยก็ได้รับอาการบาดเจ็บใช่ไหม แล้วสุดท้ายครับ แกต้องเอาบางส่วนครับของกระดูกอ่อนระหว่างเข่าซ้ายเนี่ยครับ ออกไปฮะ โอเคแหละ ทุกคนก็คิดว่า เฮ้ย ทางด้าน Brandon Roy น่าจะสามารถกลับมาได้ ไม่น่ามีอะไรที่มันเป็นปัญหาครับ ทุกคนยัง cheer up อยู่ แต่ว่าภายในกลางซีซั่นถัดมาเนี่ยครับ ที่แกต้องเจอกับอาการบาดเจ็บทางด้านเข่าขวา ก็คือในตอนแรกอะเจอเข่าซ้ายใช่ไหม ทีเนี้ยมาเจอเข่าขวาบ้างนะครับ ส่วนทางด้านเข่าขวาเนี่ย ถ้าถามว่าเป็นอะไรก็คืออาการบาดเจ็บที่กระดูกหัวเข่าครับ รวมถึงอาการหมอนรองข้อเข่าฉีกขาดอีกด้วยนะฮะ ซึ่งทำให้แกเนี่ยต้องรับการผ่าตัดเลยทีเดียว ซึ่งอาการบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยครับ มันกลายเป็นว่าอาการบาดเจ็บเรื้อรังครับ แล้วมันไปถึงจุดจุดที่ทางด้านของ Brandon Roy เนี่ยครับ ไม่มีกระดูกอ่อนตรงข้อเข่าเหลือเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นฮะ มันเลยกลายเป็นว่ากระดูกเนี่ยมันชนกับกระดูก แล้วมันเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมากๆครับ แกผ่านการผ่าตัดถึง หก ครั้งเลยนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มี cartilage หรือว่าไม่มีกระดูกอ่อนระหว่างเข่าเลยนะฮะ โอ้โห เป็นเรื่องที่แค่ผมคิดผมก็กลัวแล้วนะฮะ จนสุดท้ายทางด้าน Brandon Roy เนี่ยต้อง retire ไปนั่นเองนะครับ เพราะว่าทางด้านหมอเนี่ยบอกรอยว่าถ้าคุณยังฝืนเล่นใน NBA ต่อไปอย่างนี้เนี่ย ในอนาคตคุณอาจจะเดินไม่ได้เลยก็ได้นะครับ จนเรื่องนี้เนี่ยทำให้ทางด้าน Brandon Roy ครับ ตัดสินใจ retire ไปในที่สุดนั่นเองนะครับ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก ๆ ครับสำหรับวงการ NBA นะฮะแล้วทางด้าน Brandon Roy เนี่ยก็เป็น what if อีกหนึ่งคนมาก ๆ นะครับ ที่ถ้าเขาไม่ได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ยทางด้านของ Brandon Roy น่าจะสามารถไปไกลมาก ๆ จนกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคตได้เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะ ช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามแอดมินทุกคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ